นะสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ดัดแปลงใช้ในทางเกษตรนะครับ เอาไว้ขนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวปีหน้า ทุเรียนออกนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นคันของนานะครับ ทุเรียนที่บ้านนะครับ ทุเรียนศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นที่บ้านของผมนะครับสามสิบสี่สิบกว่าต้นนะครับ ของนาก็สี่สิบห้าสิบเหมือนกัน ก็เตรียมไว้จะขนทุเรียนนะครับนะ เอาไว้พ่นยาพ่นอะไรด้วยมันง่ายนะครับ เดี๋ยวจะมา พามาดูนะครับ ก็เป็นงานแรกเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยทำนะครับ งบงบสร้างเขาสั่งชุดล้อมาชุดเกียร์ฟางมาก็หมื่นหมื่นสี่ นะประมาณหมื่นสี่นะครับ มีหมดนะ มีมาเยอะนะครับ นี่ เพียบเลย ทุกอย่างครับที่ต้องใช้เขาจัดมาให้หมดเบรกมือก็มี แต่ว่าตัวล็อกเบรกมือยังไม่มา ส่งมาไม่ครบกำลังส่งตามมาอีกชิ้นหนึ่ง นะก็ประมาณนี้ เหลือตัวนี้อีกใส่ตรงไหนบ้าง เป็นเครื่องในร้อยสิบนะครับคันนี้ ชุดเพลาก็หมื่นสี่ซื้อเหล็กก็ประมาณสามสี่พันแล้วแหละ ก็เป็นคันนี้จะยาวนะครับ เหล็กเลยเยอะหน่อย ยาวยาวทั้งหมดเมตรแปดสิบนะครับ จากตรงนี้นะ จากนี่ไปท้ายเลยนะครับเนี่ย เมตรแปดสิบกว้างที่เห็นได้กับแปดห้านะครับ แต่ต้องขึ้นมาอีกนะ ตัวนี้ก็เป็นเม็ดยี่นะครับ ออกข้างละเม็ดยี่ นี่นะครับ อ่าเกียร์เกียร์ฟางนะ ก็มีเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ low low high นะครับ แล้วก็มี slow หลังอีกนะครับ มี low อีกตัวหนึ่งครับ low หลังอีก ตัวนี้พิเศษหน่อย ก็ต้องตัดนะครับโครง ตัดเอาไว้แบบทำเบาะสั้นให้นั่งแค่คนเดียว ต่อจากตรงนี้เลยนะครับ ใช้เหล็กรางหน้าสอง อืมทำแบบนี้เลยทำวางคล้ายๆเหมือน รถเทรลเลอร์รถไถเดินตามครับ ดัดแปลงมาจากนู่นแหละว่าไม่เคยเห็นแบบนะก็ทำตัวแรก มีแหนบนะ มีแหนบด้วยนะครับ นะมีแหนบแต่ว่าถอดออกนะ ถอดออกหลายแผ่นอยู่มันแข็งนะ เอาไว้สามแผ่นนะ ล้อก็สี่รูร้อยนะ ครอบอะไรไม่รู้ สิบสองหรือเปล่า ห้าร้อยขีดสิบสอง ประมาณนี้นะ เดี๋ยว รอชมตอนเสร็จอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะรีวิวให้นะ ก็ประมาณนี้แหละ